สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ KSR เนาะใหม่เลยเนาะ ติดหน้าร้านเนี่ยตอนกลางคืนเลยเนาะอ่า ไมล์รถอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับอ่าเพิ่งออกได้ประมาณเดือนกว่าๆ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่โจรอันนี้รีโมทเรา กันน้ำนะครับ สูบน้ำไปก่อนเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับทั่วประเทศเขาจะใช้เหล็กแหลมๆนะครับแทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บแล้วก็บิดนะครับรูกุญแจจะพังนะครับ พังจาก off ไป on เขาเลยสตาร์ทหนีไปเลยเนาะดังนั้นพวกผู้ผลิตพวก พวก Honda เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจมาเนาะอ่าปิดรูกุญแจแบบนี้ แบบนี้นะครับเพื่อกันโจรแต่ตอนนี้กันไม่ได้ละเขาก็เอาแม่เหล็กไปเองเปิดรูกุญแจแล้วก็แทงก็ขโมยได้หมดละ ดังนั้นการขโมยผม พิเศษกับชาวบ้านเขาก็คือ ขั้นแรกกันน้ำละขี่รถตากฝนได้เลย รีโมทไม่ช็อตนะแต่ขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังละ ของผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะกดล็อกปิดเสียงให้ดูนะครับ กดรีโมทที่สองครั้งนะครับหนึ่งตึ๊กสองครั้งตึ๊กถ้าใครมาโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้าน ฝนตกฟ้าร้องก็อะไรก็ไม่ร้องละการขโมยทั่วไปฝนตกฟ้าร้องก็จะร้องเนาะ ของผมจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผีนะครับสมมุตินี่กุญแจผีเนาะแทงที่รูกุญแจ แล้วจะบิดนะครับแล้วรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะบิดให้ดู สมมุตินี่กุญแจผีเนาะแทงปุ๊บ บิดปุ๊บ บิดไปต้องบิด จะอยู่ต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะอ่า การขโมยรับประกันหนึ่งปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com ก็ใครอยากติดตั้งก็เว็บไซต์ผมนะครับกันขโมยรถ .com ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับ พอดีลำโพงมันดังเลยนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน ลองเปิดเบาะหน่อยได้ไหม เอาเบาะออกก่อน ลองถือลำโพงไว้หน่อย น้องถือลำโพงไว้หน่อยปิดปิดไว้หน่อยนะ ปิดปิดไว้มันเพิ่งมันดังปิดปิดมันไว้ เดี๋ยวเราจะปิดลำโพงไว้ก่อนลำโพงมันดังเกินเนาะ สมมติมีคนขโมยรถเรานะครับใช้เหล็กแหลมๆเนาะแทงไป ลองสตาร์ทหน่อยได้ไหม สตาร์ทรถ เราลืมล็อกรถเนาะโจรสตาร์ทรถ อ่ะ ลองไปติดหรอ ไอ้ไอ้ไปได้เร่งนะ ลองลองลองให้ติดเลย ครับ เราไปสตาร์ท เล็กรอบเออเราต้องวางเออวางก่อนอ่ะ มันต้องติดดิ อ่าสมมุติน้องปิดไว้ สมมุติมีคนมาขโมยรถอ่ะลองก่อนนะ อ๋อมีคนมาขโมยรถเราแล้วเราเห็นพอดีเฮ้ยมันมาขโมยรถเราให้กดล็อกที่รีโมทนะครับภายในสิบวิรถจะดับดูนะครับ รถจะดับเองนะ แล้วก็มากดปลดล็อก อ่า ก็ดับได้นะที่รีโมทโอเคครับขอบคุณครับ